สวัสดีครับ พบกับผมช่างตุ้ยในช่องคิดแตกต่างสร้างอาชีพนะครับผม ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผมที่เรางัดยางออกมาแล้วนะครับผมวันนี้เราก็ หาจุดรั่วนะครับแล้วเราก็จะทำการปะนะครับ สำหรับท่านไหนที่ดูคลิปก่อนนะครับจะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับว่าวิธีการปะนะครับ วันนี้ผมก็จะใช้วิธีการปะแบบสตีมเย็นนะครับ โดยที่ไม่ทำให้โครงสร้างยางเสียหายนะครับผม สำหรับอุปกรณ์เราก็จะมีนะครับนี่ครับ ดูครับ ก็จะมี กาวนะครับ แล้วก็จะมีสติม นี่ครับสติม แล้วก็จะมี ตัวปั่นนะครับ แล้วก็จะมีเมจิกผมเอาไว้ mark แล้วก็ตัวรีดยาง นะครับประมาณนี้ครับจุกคันศรนะครับ นะครับมาดูครับนี่ครับสมมติว่าเรา สมมติว่าเรานี่ครับแผลนี่ครับโดนตะปูเกลียวนะครับผมก็จะทำการเอาตะปูเกลียวออกก่อนนะครับ นี่ครับตะปูเกลียวออกมาแล้ว เราก็ทำการ mark ไว้นะครับ mark ไว้ นี่ครับ mark ไว้แล้ว มันจะอยู่ด้านในนะครับมันก็จะเห็นเป็น จะเห็นเป็นรอย ตากล้องเห็นไหมตากล้องเห็นไหมครับ อ่าอยู่ประมาณนี้นะครับ จุดรั่ว เราก็จะใช้ นะครับ ตัวปั่น อ่าตากล้องดูครับไปถ่ายฝั่งนี้ครับตากล้องทำการ ปั่น นะครับ เห็นไหมครับตากล้องปั่นให้มันเป็น ให้มันเรียบนะครับ ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับตากล้อง แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ใช้ หัวลมเป่า ทำความสะอาดก่อนนะครับ ทำความสะอาดก่อนนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะก็จะใช้เป็นแปรงทองเหลืองนะครับทำความสะอาดแผล นะครับ ให้มัน ให้มันเรียบแล้วก็ให้มันน่าสัมผัส เวลาเราใส่สติมให้มัน ติดแน่นเหนียวแน่นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ใช้ผ้าสะอาดครับ ทำความสะอาดเช็ด นะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ให้เราใช้กาวนะครับ นะครับกาว เฉพาะ นะครับ ทา บริเวณแผล นะครับ แล้วก็ปล่อยให้กาวเซตตัวนะครับ ประมาณ ประมาณ ห้านาที หรือว่าประมาณ สองสาม นาทีแล้วแต่นะครับ ถ้าอากาศอยู่ที่อุณหภูมินะครับ ให้กาวเซตตัวก่อนนะครับ อ่าดูครับตากล้องครับ
สาม
หลังจากที่กาวเซตตัวแล้วนะครับผม ผมก็จะใช้สติมตัวนี้นะครับผม เขาเรียกว่าเป็นสติมเย็นนะครับ ใช้ในการปะนะครับ เราก็ทำการลอกสติมออกมาครับ ลอกออกมา มาแล้วนะครับ ลอกแผ่นนี้ออกแล้วนะครับ เราก็จะทำการ ปะนะครับ โดยใช้ ให้สติมเข้าไปอยู่ที่กึ่งกลางแผลนะครับ เห็นแผลตรงกลางไหมครับ เราก็จะใช้ตัวนี้ไปกึ่งกลางของแผล แบบนี้ครับ ใช้มือกดลงนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็นำตัวมารีดนะครับ ตัวรีดจาก โดยใช้หลักการนะครับ เทคนิครีดจาก ตรงกลางออกไปข้างนอกนะครับ ไล่จากตรงกลาง ออกไปข้างนอกนะครับ ซ้ายขวา นะครับ สลับกันนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วเราก็ทำการลอก ถุง ออกมานะครับ นี่ครับ ดูครับแผลที่ที่ได้จากการปะสติม นะครับ แล้วเราก็ ถ้า ถ้าเรา อยากให้แผลมัน มั่นใจยิ่งขึ้นเราก็ใช้กาว ใส่บริเวณขอบ อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ มันก็จะประมาณนี้ก็คือ แน่นยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือการปะแบบนี้ ก็มั่นใจได้นะครับว่าไม่มีการรั่วอีกแน่นอน จนถึงอายุการใช้งานของยางนะครับผม
ครับ
นะครับ ต่อไปเราก็จะทำการเอายาง พอเราปะยางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาใช้สารหล่อลื่นใส่เข้าไปนะครับ ลองฟังเลยนะครับ ใช้สารหล่อลื่นใส่เข้าไป แล้วเราก็เอายางมาใส่นะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการเอาล้อออกจากยางแล้วก็เติมลมได้เลยนะครับ มาทางนี้ครับตากล้องครับ เราก็จะเติมลมให้ยางมันขึ้นขอบนะครับ นะครับ อ่าตากล้องถ่ายนะครับ ให้ยางมันขึ้นขอบเราก็จะกดกดนะครับ นี่ครับยางขึ้นขอบแล้วครับมาอยู่ที่ประมาณสี่สิบครับ เราก็เอาซ้อนใส่นะครับ ขันซ้อนใส่ แล้วเราก็เติมลมให้มันได้ เติมลมให้มันได้ สี่สิบ พี เอส ไอ นะครับ ตัวนี้ผมจะเติมเข้าไปให้มันได้ สี่สิบ พี เอส ไอ นะครับผม นี่ครับ มาพอได้ สี่สิบ พี เอส ไอ แล้วผมก็จะพอนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ แผลปะ ก็ไม่มีการรั่วแล้วนะครับผม เราก็จะนำไปเทสน้ำนะครับ ดูว่าแผลที่เราปะจะมีรอยรั่วไหมนะครับสำหรับท่านไหนที่ติดตามคลิปผมนะครับ ตั้งแต่การถอดยางแล้วก็ทำการปะยางนะครับ ท่านดูคลิปนี้จบแล้วท่านก็จะสามารถซ่อมยางที่รั่วได้เลยนะครับผม คลิปนี้เหมาะสำหรับนะครับท่านที่ อยากจะเรียนรู้นะครับในการซ่อมรถยนต์นะครับ หรือว่าในการปะยางรถยนต์ ท่านดูคลิปนี้ก็ ผมคิดว่า อาจจะมีความรู้ ให้ท่านได้ ไปไม่มากก็น้อยนะครับผม ยังไงก็คลิปต่อไปก็ ผมจะทำอะไรให้ท่านดูอีกก็ ติดตามชมตอนต่อไปนะครับผมจะมีอาชีพไหนที่ผมจะทำให้ทุกท่าน สำหรับวันนี้ช่างตุ้ยในช่องคิดแตกต่างสร้างอาชีพก็ขอขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ